บัดนี้วันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองห้าหกแปด เป็นครั้งที่ สิบห้า ข้าพเจ้า porjai sena สองสามหนึ่ง ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจาริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเถิด หนึ่ง บทกราบพระรัตนตรัย อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สอง บทบูชาพระไพรีพินาศ อรหังสัมมาสัมพุทโธสุจิรังปรินิพุตโต คุเนหิทระมาโนธานิ ปารมีหิจะทิสติ ยาวะชีวังอหังพุทธังธัมมังสังฆัง สรณังคโตปูเชมิ รัตนตยังธัมมังจะรามิโสทินา สาม บทสวดชุมนุมเทวดา สมันตาจักวาเรสุอัตคัญชันตุเทวตา สัทธัมมังมุนิราชสา สุนันตุสักขโมกทัง สักเคกาเมจรูเป คิริสิขรัตเทจันตลิเควิมาเน ทีเปรัตเทจะคาเม ตรุวนาคหเนเคหวัตถุมหิเขเต ภุมมาจายันตุเทวา ชลทลวิสเมยัคขคันทัพพนาคา ติทันตาสันติเกยัง มุนิวรวจนังสาทโวเม สุนันตุธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา ธัมมัสสวนกาโลอายัมพทันตา สี่ บทสวดปุพพภาคณมมการะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ห้า บทสวดไตรสรณคมนปาฐะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ หก บทสวดสัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทะนัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังฆงสังโฆเมสรณังวรังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสถิเมโหตุสัพพทา เจ็ดบทสวดติรัตนปณ ปนามคาถา พุทธังนะเมรัตนภูตสรีระจิตตังธัมมังนะเมรัตนภูตวิสุทธิสารังสังฆัง นะเมรัตนภูตสุสีระฤทธิถิเอตังนะเมติรัตนังรัตนตยวหังสัมมาสโมสริตวัตถุวิเศษภูตัง อัญโยยายะยุตตะคุณโยคะวะสัปปะวัตตังอสุมิตยัมหิปิตะเทวะยัตถาติตันเถ เอกังวินาต ตัทธิตะ เลสะมะสัมภเวนะโลเกกัตถาจิจะจิเรนจะปาตุภูตังคัมภีรญาณวิสยังอติทุตตะสัทถังวินยูหิปันทิตะชะเนหิวินชยรูปัง โลก โลกัมหิเกหิจิกทัญจุปัปรัปผนียังเกสัญจิสุถุวิธิตังคุณกายตายะ นามนาเมหิเยวชนะตายะสุวิสุตัมปิ สมุปัสสตังมนสิ สุทธปัสสาททานัง ปุญญธิกานะมะสมุตตะมะปุณณภูมังทุกขาปมุจจนะมุขสรณังคตานังปู ปูชาระเหสุปรมังอภิปูชเนยังนิพพานะสจิกิริยายุปนิสยัตถังสัมมากิเลส มะ มะระโสธนะสิทธายะทิทายาจะสาธุหิอัตถะ กุสเรหุปะเสวนียังปาเนหิจาปิสรณังคมะนียะเมวะตัสมาหิตังตติระตะนังสรณังคะตัมมหะ รัตตินทิวังคะนะเนสุ นะมัสสมานาปูเชมะจาปิสสตังสุปสันนจิตตะตัทธานุปาริจริยสัทธรตาจะ ปุญเยนะตัทธสุกเตนะสุขีภเวมุเตเชนะตัสสะจะสัทธาปิสุวัตถิโหตุโยเจ ทะธัมมะวินะยัมหิ ปะมาณภูโต โลกุตตราภิสมโย นิยโตสุโพชฌัง ตัสโสปะนิสสยะจะยายะอะยัมปิโหตุ วัตถุตเยปริจิตโตสุปสา สาทกาโร แปด นมการสิทธิคาถา โยจักขุมาโมหะมะราปะกัตโต สามังวะพุทโธสุขโตวิมุตโตมารัสสะปาสาวินะโมจะยันโต ปาเปสิเขมังชนะตังวิเนยัง พุทธังวรันตังศิรสานะมามิ โรกัสสะนาทัญจะวินายกันจะ ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ ธัมโมทะโชโยวิยะตัสสะสัทธุ ทัสเสสิโรกัสสะวิสุทธิมัคคัง นิยานิโกธัมมทรัสสะธาริ สาตาวะโหสันติกโลสุจินโน ธัมมังวรันตังศิลสานะมามิ โมหปะทารังอุปสันตทาหัง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ สัทธัมมเสนาสุขตานุโคโย โลกัสสะปาปูปะกิเลสเชตา สันโตสยังสันตินิ โยชโกจะ สวากขาตธัมมังวิธิตังกโรติ สังฆังวรันตังศิลสานะมามิ พุทธานุพุทธังสม สีระทิฏฐิง ตันเตชะสาเตชยสิทธิโหตุ สัพพันตรายาจะวินาศเมนตุ เก้า บทสวดนะโมการะอัฏฐกคาถา นะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโน นะโมอุตตมะธัมมัสสะสวากขาตเสวะ เตนิทะ นะโมมหาสังฆัสสาปิวิสุทธสีระทิฏฐิโน นะโมโอมาตายารัตถสะรัตนัตตยัสสะสาธุกัง นะโมโอมะกาตีตัสสะตัสสะวิ ทุตถะทุตตยัสสปิ นะโมการัปปะภาเวนะวิคันฉันตุอุปัทวา นะโมกาลานุภาเวนะสุวัตถิโหตุสัพพทา นะโมการัสสะเตเชนะวิธิมหิโหมิเตชวา สิบ บทสวดมหาสมัยสูตร เอวเมสุตัง เอกังสมยังภควาสักเกสุวิหารติกปิรวัตุสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิ สัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะอัตตโขจตุนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติ กปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสิทธิงปัญจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัสสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายะภิกขุสังคัญจะยันนูนะมะยัมปิเยนะภควะเตนุปสังกัมเมยามะอุปสังกัมมิตวะภควโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยยามาติอัตถโขตาเทวตาเสยยถาปิมานัพพลวะปุริโสสัมมันชิตังวาพาหังปัสสะเลยยะปัสสะลิตังวาพาหังสัมมิเชยะเอวะเมวะสุทธาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุระหังสุอัตถโขตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอัตถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิมหาสมโยปวนัสสมิงเทวกายาสมาคตะอาคตัมมหะอิมัง ธัมมสมยังทักขิตาเยวะอัปปราชิตะสังคันติอัตถโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิตัตตะภิกขโวสมาทะหังสุจิตตังอัตโนอุชุกะมะกังสุสารถีวะเนตานิคะเหตวาอินทริยานิรักขันติปันทิตาติอัตถโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเชตวาขีลังเชตวาปริคังอินทขีรังโอหัจจะมะเมชาเตจรันติสุทธาวิมราจักขุมัตตาสุทันตาสุสูนาคาติอัตถโขอัปปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอาภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตาเสนเตคมิสสันติอปายะภูมิงปหายะมานุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตถโขภควาภิกขุอามันเตสิ เยปุยเยนะ ภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติ ตถาคตังทัสสนายะภิกขุสังฆัญจะ เยปิเต ภิกขเวอเหสุงอตีตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาอเหสุง เสยยถาปิไมหังเอตระหิ เยปิเต ภิกขเวภวิสสันติอนาคตมัฏฐานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธา เตสัมปิภควันตานังเอตปรมาเยวะ เทวตาสันนิปติตาภวิสสันติ เสยยถาปิไมหังเอตระหิ อาจิกขิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ กิตตยิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ เทสิสสามิ ภิกขเวเทวกายานังนามานิ ตังสุนาถ สาธุกัง มนสิกโรถภาสิสสามีติ เอวาพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจัสโสสุงภควา เอตทะโวจะ สิโลกะมนุสกัสสามิยัตถภุมมาตทัสสิตา เยสิตาคิริคัมภรังปหิตตาสมาหิตาปุถุสีหะวรันรีนาโรมหังสาภิสัมพุทโน โอทาตมะนะสาสุทธาวิปัสสนมนาวิลาพิญโยปัญจสเตยตวะวะเนกาปิลวัฏเวตโตอามัมตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกรุงสุตตวาพุทธัสสะสาสนังเตเตสัมปตุระหุญาณังอมนุสสานาทัสสนังอเปเกสัตตมัทขุงสหัสสังอัฏฐสัตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสานะมัทสุงอเปเกนันตมัทขุงทิสาสัพพะภุราอาหุงตัญจะสัพพังอภิญญายะวะวะขิตวะนัจจักขุมาตโตอามัมตยิสัทธาสาวเกสสเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิลาหิอนุปุพพโสสตะสหัสสะวยขาภุมมากาปิลวัฏวะอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโอทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสะ ชสหัสสาเหมวัตตายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังสาตาคิลาติสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังอิเจเตโสละสสหัสสายักขานานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสัตตายักขานานัตตวันนิโน อิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังกุมพิโลราชคหิโกเวปุรัสสะนิเวสนังพิญโยนังสตะสหัสสังยักขานังปยิลุปาสติกุมพิโลราชคหิโกโสปาคะสมิติงวนังปุริมันจะทิสังราชาทตรัตโถปัสสาสติคันทัพพานังอธิปติมหาราชายสสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมานามหภระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุ ภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขินันจะทิสังราชาวิรุณโหตปสาสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมานามหัพพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมันจะทิสังราชาวิรูปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสะสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมานามหัพพราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุ ภิกขูนังสมิติงวนังอุตรัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสาสติยักขานังอธิปติมหาราชายัสสะสิโสปุตตาปิตัสสะภหโวอินทมานามหัพพระอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุภิกขูนังสมิติงวนังปุริมะทิสังทตะรัตโถทักขิเนนะวิรุณหโกปัจฉิเมนะวิรูปักโข กุเวโรอุตรังทิสัง จัตตารโรเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัตทันระมานะอัตถังสุวันเนกาปิระวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัญจนิกาสัทธา มายากุณเทนตุเวเทนตุวิภูจะวิภูโตสหจันทโนกมัสเสโถจะนิมันทุนิมันทุจะ ปะนาโทอปมัญโยจะเทวสุโตจะมาตลิจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสิกโขเจวะติมพรุสุริยวัชสาเอเตจัญเยจะราชาโนคันทัพพาสหราชุภิโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนภสานาคาเวสาลาสหตัจฉกากัมพรันสตราคาอาคูปายาคาสหยาติภิยามุนาทตรัฏฐาจาอาคูนาคายัสสสิโนเอราวันโนมหานาโคโสปาคะสมิติงวนัง เยนาคะราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชาปักขิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนะมัชฌปัตตาจิตตราสุปันนาอิติเตสะนามังอภัยันตทานาคราชานะมาสิสุปันนโตเขมะมะกาสิพุทโธ สันหาหิวาจาหิอุปวหยันตานาคาสุปันนาสรณมะกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถระ เถนะสมุทังอัสสุลาสิตาภาตโรวสวัสเสเตอิทธิมันโตยัสสะสิโนกรกัญชามหาพิสมาอัสสุลาธานะเวคัสสาเวปจิตติสุจิ สุจิตติจะปหาราโทนมุจีสหสตัญจะปริปุตตานังสัพเพเวโรจมานะกะสันไนหิตวาภะติงเสนังราหุพัทธมุปาขมุงสมโยธานิพัทเทนเตภิกขูนังสมิติงวนัง อาโปจะเทวาปัทวีจะเตโชวายโยตถาคมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโมจะยสสาสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายัสสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนาวันโตยัสสสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวทูจะเทวาสหรีจะอัสมาจะทุเวยมาจันทสูปานิสาเทวาจันทมาคูปุรักขิตาสุริยสูปานิสาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวา อาคูมันทวราหกา วสูนังวสโวเสโถสักโกปาคะปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหภูเทวาชระมัคคิสิกขาลิวะอริ t กาจะโรชาจะอุปมาปุพพานิพาสิโนวรุณาสหธรรมาจะ อัจจุตาจะอเนชชกา สุเลยยะรุจิลาอาคูอาคูวาสวเนสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโต วนะวันโตยัสสะสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สัมมานา มหาสัมมานามานุสสามนุสุตตมา คิทาปทูสิกาอาคูอาคูมโนปทูสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยจโรหิตวาสิโน ปารคามหาปารคาอาคูเทวายัสสะสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขยสาสห โอทาตะไคหา โอทาตะไคหาปาโมกขาอาคูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหารคชามิสกาจยสัสสิโนทนยังอาคาปะชุนโนโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโนโมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเขมิยาตุสิตายามากันทกาจยสัสสิโนสัมพิตการามะเศรษฐาโชตินามาจะอาสวะนิมมานรติโนอาคูอัฏฐาคูหรินิมมิตา ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทิมันโตจุติมันโตวันนะวันโตยัสสะสิโน โมทมานาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ลัทเถเตเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโน นามัมวะเยนะอาคันฉุง เยจันเยสทิสาสหปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวัง ทักเขโมคะตรังนาคัง จันทังวะอสิตา ติตัง สุภัมมามะปรมัตโตจะปุตตาอิทธิมัตโตสหสันนังกุมารโรติโสจะโสปาคะสมิติงวนังสห สพรัมมโรกานัง มหาพมมาทิติทัตติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยัสสสิโสทัสเสตัทธะอิสราอาคูปัญเจกวสวัตติโน เตสัญจะมัชโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัพเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมระเสนาอภิกามิปัสสะกันหัสสะมันทิยัง เอถะคันหัตถะพันทัตถะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเรถะมาโวมุจจิตโกจินัง อิติตัฏฐะมหาเสโนกันหะเสนังอเปสยิปานินาตลมาหัจจะสลังกัตตวานะเพระวังยัตถาปวุสโกเมโคธนยันโตสุวิ สวิชุโกตัทธาโสปจุทาวติ สังกุโทอัสยังวเสตัญจะสัพพังอภิญญายะววะขิตวานะจักขุมาตโตอามัมตยิสัทธาสาวเกสสเนรเตมาระสินาอภิกันตะเตวิชานาถภิกขโวเตจะอาตัปปมะกะรุงสุตตวาพุทธสสาสนังวิตราเคหิปกามุงเนสังโรมัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตสังคามาพยาตีตายัสสสิโนโมทันติสหภูเตหิสาวกาเตชเนสุตาติ